สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกันกับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมา สำหรับวันศุกร์ที่ หก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับ ก็เข้ามาพูดประเด็นหลายๆเรื่อง สะท้อนการแก้ปัญหา เรื่องโควิดของรัฐบาล อันนี้ก็ต้องออกมาพูดกันครับ ไม่พูดไม่ได้นะต่อให้จะมีประกาศ นะของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาห้ามพูดเรื่องจริง ห้ามพูดเรื่องเท็จ ห้ามพูดเรื่องทำให้หวาดกลัว แต่เราก็จำเป็นต้องพูดนะ ครั้นจะไม่พูดก็จะไม่มีใครพูด และมันต้องพูดของคนที่พูดด้วย <laughs> คือล่าสุดเมื่อเช้าดูข่าว นะครับนายแพทย์นิธิมหานนท์ เลขาราชวิทยาลัย ออกมาพูด ผมฟังคำพูดของท่านแล้วนะครับ มันเป็นความอัดอั้นตันใจ ไม่ใช่อั้นใจหรอกเป็นความอัดอั้น เป็นความรู้สึกที่ผมมองว่าหลายๆฝ่ายณเวลานี้นะครับคงไม่ใช่นายแพทย์นิธิอย่างเดียวหรอกครับ คนไทยจำนวนไม่น้อย คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจำนวนไม่น้อยนะฮะ ที่อยากจะสะท้อนภาพความล้มเหลว หรือว่าการวางแผนของรัฐบาล ที่วางแผนผิดมาแต่แรก หลายฝ่ายอยากจะสะท้อนในสิ่งเหล่านี้ แต่ผมก็เชื่อว่าท่านคงทนไม่ไหวจริงๆนะฮะท่านจึงออกมาพูดบอกว่า วัคซีนของประเทศไทยเราเนี่ยนะ ที่มันฉีดช้าเนี่ยเพราะขั้นตอนของรัฐบาล ซึ่งเรื่องเหล่านี้จริงๆพูดกันมานานฮะแต่ว่าหลายๆคนก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะพูดแล้วก็ไม่ไม่ได้คือพยายามจะปรับ แต่ว่าผมเคยพูดแล้วว่ามันกัดกระดุมเม็ดแรกผิดมาแต่แรก แต่ก็ยังฝืนกัดกระดุมเม็ดต่อไปนี่นะ กัดกระดุมยังไงมันก็เบี้ยวครับ มันไม่สามารถที่จะปรับสภาพหรือปรับสภาวะให้ กระดุมเสื้อนี่นะมันตรงได้ นั้นวิธีการก็คือต้อง โละ และปรับระบบ และระบบต่างๆในการแก้ปัญหาในเรื่องของ วัคซีนเนี่ยมันมาจากสบค ทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ชุดเล็กก็มีพลเอก เลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติทหารมาเป็นผอ. ชุดใหญ่ก็มีประยุทธ์เป็นผอ.เพราะฉะนั้นเราจะเห็นกระบวนการแก้ปัญหา ของรัฐบาลเรื่องโควิดเนี่ยนะเป็นในระบบราชการเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทะเบียนต่างๆจริงอยู่นะครับอาจจะมีความจำเป็นอยู่บ้างแต่ มันจะไปยึดหลักในระบบราชการทั้งหมดนั้นมันไม่ได้เพราะวันนี้มันเป็นภาวะวิกฤต นี่แหละครับคือ นายแพทย์นิธิมหานนท์ออกมาพูด บอกว่าวัคซีนก็จัดไปให้เยอะแล้วเห็นไหมคือ แต่มันช้า เพราะมัวแต่ไปลงทะเบียน และลงทะเบียนเดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็ล่มเดี๋ยวก็อะไรจีปาถะ คนป่วยนะ ผมเห็นบอกว่าเอาละใครรู้ว่าป่วยมีอาการว่าป่วยสามารถแจ้งแล้วก็ตรวจได้เลย ผมก็เห็นแต่ละข่าวแต่ละวันนะครับมีคนล้มตายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะล้วนแล้วแต่ไม่ได้ตรวจ เพราะอะไรเพราะ โทรไปกว่าจะรับสายหรืออาจจะไม่ได้รับสายเลยติดแล้วให้รอ ติดแล้วพูดแล้วไม่มีเตียง ต้องไปผ่านหนึ่ง สอง สามไปผ่านอะไรเทสซะก่อนจึงจะรับเป็นคนไข้อะไรจิปาถะเยอะแยะมากมายเนี่ยนะ ขั้นตอนเหล่านี้จึงทำให้คนเสียชีวิตนี่คือความล้มเหลวในการบริหารจัดการของรัฐบาลไม่ใช่ตั้งใจจะมาพูดนะครับแต่มันจำเป็นต้องพูดครั้นไม่พูดนะขนาดพูดขนาดนี้ยังไม่ได้ฟังอะไรกันเลย นะฮะก็แก้แบบ แบบเดิมที่แก้ผมว่าวันนี้จริงๆแล้วนะครับจริงๆท่านพูดถึงว่าการ แพร่ระบาดเชื้อของประเทศไทยเนี่ยมันเกิดจากระบบราชการเราที่มัน มันเป็นระบบราชการเกินไปอ่ะ และคนที่มาบริหารก็เป็นราชการซะด้วย นะครับยศพลเอกทั้งนั้น แล้วมันจะให้ประเทศไทยเดินไปข้างไหนได้แล้วครับ ทั้งชั่วชีวิตของเขานะครับอยู่ในระบบราชการกินเงินเดือนมาตลอด ความคิดต่างความคิดเชิง ซ้อนความคิดเชิงหลายตลบความคิดต่างไม่มีหรอกครับพวกนี้คิดหน้าเดียวชั้นเดียวทั้งนั้นครับ อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ วันนี้การฉีดวัคซีนอย่างไฟเซอร์ผมแซวว่าเมื่อหลายวันก่อนตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดที่หนึ่งแล้ว ทำไมต้องไปฉีดวันที่เก้าครับบอกไฟเซอร์ตอนนี้ก็ส่งไปหลายจังหวัดแล้วไปรอฤกษ์รอยามแล้วคนตาย ทุกวันนะครับวันนี้เสียชีวิตเท่าไหร่ไหมครับเสียชีวิตไปอยู่ที่วันนี้เท่าไหร่เนี่ย ร้อยหกสิบใช่ไหมครับเออ ร้อยเก้าสิบเอ็ด วันนี้เสียชีวิตที่ร้อยเก้าสิบเอ็ดเมื่อวานร้อยหกสิบเพิ่มมาเท่าไหร่สามสิบเอ็ด วันนี้ติดเชื้ออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อวานติดเชื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ เพิ่มมาเท่าไหร่มะ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ผู้ป่วยหนักในประเทศไทยวันนี้อยู่ในอันดับเท่าไหร่ครับอันดับสี่หรืออันดับหกของโลกนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ อัตราการติดเชื้อประเทศไทยเมื่อวานสี่สิบเอ็ด วันนี้อยู่ที่สี่สิบบางวันซื้อสี่สิบเอ็ด สี่สิบคืออัตรา คืออันดับดีแซงชาวบ้านเขาไปเรื่อยขยับขึ้นไปเรื่อย อันนี้มันเน้นถึงการบริหารจัดการและหลายคนก็พูดนะครับบอกว่าสาเหตุมันคือวัคซีน รัฐบาลวางแผนผิด นโยบายรัฐบาลผิดกันมาแต่แรกเขาถึงไล่ และก็ไม่มีวี่แววว่านโยบายคุณจะถูกเพราะคุณกัดกระดุมเม็ดเดิมรูเดิม ผมว่าองคาพยพที่เป็นคณะกรรมการร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณต้องกลับไปทบทวนนะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องไปทบทวนครับเริ่มตั้งแต่ทบทวนตัวเองก่อน นะครับต้องทบทวนตัวเองครับ พรุ่งนี้ม็อบ หลายม็อบก็ออกมาไล่นะครับเดี๋ยวเหอะม็อบเกิดขึ้นทั้งประเทศแน่ไม่ต้องห่วงครับยังไงก็เกิดถ้าบริหารราชการแผ่นดินแบบรวมศูนย์แบบรวมอำนาจแบบยึดอำนาจ นะแบบเผด็จการบริหารแบบทหารบริหารมันเป็นไปไม่ได้ คนเสียชีวิตขึ้นแต่ละวันแต่ละวันมีแต่ขยับขึ้นนี่ขนาดล็อกดาวน์ล็อกแคมป์นะครับ แล้ววันนี้อัตรานะครับ อย่างอัตราเมื่อเช้าผมดูข่าวช่องสามนะ นะบอกว่า อัตราการติดเชื้อกรุงเทพเท่าไหร่นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอฮะ สี่สิบหรือหกสิบจำไม่แม่นนะ สลับกันระหว่างต่างจังหวัดกับกรุงเทพเนี่ยสี่สิบหรือหกสิบนี่แหละ สลับกันไม่แน่ใจว่ากรุงเทพหกสิบต่างจังหวัดสี่สิบหรือต่างจังหวัดหกสิบกรุงเทพสี่สิบเนี่ยอัตราการติดเชื้อจากการตรวจผู้ที่ตรวจ โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับ มันไม่ธรรมดานะฮะ เดินผ่านหน้าสามคนอาจจะติดหนึ่งคนหรือสองคนเลย คุณล้อเล่นนะครับ ทำไมเพราะความผิดพลาดของรัฐบาลปิดแคมป์คนงานตั้งแต่นั้นแหละครับ คนกรุงเทพทะลักออกต่างจังหวัดเป็นแสน เดี๋ยวนี้คิดตั้งคิดดูกันแล้วกันครับ นะคนที่ไปก็ไม่คิดว่าตัวเองนั้นติดเชื้อเพราะอะไรมาตรการในการตรวจเชื้อของรัฐบาลนี้มันไม่ทั่วถึงคนจะไปรู้ได้ไงบางทีมันไม่แสดงอาการก็ไปแพร่เชื้อในต่างจังหวัด ปัญหาที่จะเกิดขึ้นต่อไปหลังจากนี้คือเตียงในต่างจังหวัดจะล้นอีกคอยดูครับ นะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยภูมิใจบอกว่าดีแล้วมันจะได้ไปแพร่เชื้อต่างจังหวัดโอ้โหความคิดพวกทหารพวกนี้จริงๆนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ออกไปดีกว่าออกไปเถอะจริงๆนะครับ ถ้าขืนอยู่บ้านเมืองมัน มันไปไม่ได้นะท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยวัคซีนเป็นปัญหาใหญ่ขนาดไฟเซอร์บอกรอไปฉีดวันที่เก้าคุณจะรออะไรผมบอกคุณรอเลิกรอยามรอวันมงคลไปวันที่เก้ามันจะทำให้โควิดไอ้โควิดมันกลัววันที่เก้าหรือยังไง พร้อมต้องรีบฉีดช้าวันเดียวไม่ได้ เพราะเสียชีวิตอย่างเมื่อวานกับวันนี้ เพิ่มมาเท่าไหร่มาเพิ่มมาตั้ง สี่ร้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า คนจากเมื่อวานกับวันนี้เนี่ยวันเดียวเนี่ย เพิ่มมาสี่ร้อยกว่าคนไม่ใช่ล้อเล่นนะประยุทธ์ อนุทิน ทำไมล่ะครับ พวกคุณคิดว่าประชาชนเป็นอะไรผมไม่เข้าใจจริงๆนะนี่นี่เป็นคำถามที่ผมไม่เข้าใจจริงๆ หลายฝ่ายทักท้วงถึงแผนของรัฐบาลในการฉีดวัคซีนที่ล้มเหลว นะครับ วันนี้ท่านรู้ไหมถ้านับถึงสิ้นปีเนี่ยนะ นะถ้านับถึงสิ้นปีเนี่ยนะ จะต้องฉีดวัคซีนให้ได้วันหนึ่งเกือบเท่าไหร่ฮะ สี่แสนห้าหรือห้าแสนกว่าห้าแสนห้าแสนห้าโดยประมาณนะ ไม่ใช่น้อยนะครับวันนี้ฉีดปัญญาฉีดมีกี่แสนครับ และยังไม่พออย่างนายแพทย์นิธิออกมาบอกว่า วัคซีนเราฉีดช้าเพราะระบบขั้นตอนต้องผ่านกระบวนการ มันยุ่งยาก ไม่มีประเทศใดในโลกนะครับมีไม่เท่าไหร่แล้วครับที่มาทำแบบประเทศไทยประเทศอื่นเขาเดินไปหาเดินไปฉีดเขาต้องไปเชิญชวนมาฉีดเพราะวัคซีนเขามีเหลือ แต่ประเทศไทยเนี่ย นะหาวัคซีนยากยิ่งกว่าซื้อลอตเตอรี่อีก มันเป็นไปได้ยังไงครับ ถูกไหมฮะ หาวัคซีนยากเนี่ยนะความหวังเนี่ยกับลงทะเบียนเหมือนลอตเตอรี่เลย ไม่รู้อนาคตไม่รู้จะได้ หรือไม่ได้ยังไง และยังแผนในเรื่องของเด็ก อายุสิบแปด นะถึงห้าสิบเก้าปีสิบแปดขึ้นไปเนี่ย นะที่ผ่านมาก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนให้เขาไปเอาห้าสิบเก้าขึ้น แผนเหล่านี้มันก็ผิดหมดคือวัคซีนมันก็ไม่ได้เลือกอายุนะครับ มันก็ไม่ได้เลือกเพศ เลือกวัยเลือกชนชั้นวรรณะ เลือกเชื้อชาติเลือกสัญชาติวัคซีนไม่เลือกเลยครับ ปรากฏว่าเด็กติดเชื้อไม่แสดงอาการก็ไปติดผู้ใหญ่ เพราะคุณไปคิดว่าเด็กไม่ฉีดคืออันนี้คือความล้มเหลว คือมันไม่แสดงอาการแต่มันเป็นตัวแพร่เชื้อ ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาติด เขาก็คิดว่าเขาไม่ติด และการที่จะแก้ไขปัญหาวันนี้มันต้องเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนเท่านั้น ฉีดให้เร็ว ของดีมีคุณภาพ แต่วันนี้เราก็ยังพูดเรื่องวัคซีนไม่รู้จักจบขนาด วันนี้ได้รับบริจาคมาก็ตั้งเยอะนะครับ ท่านผมเห็นด้วยนะครับผมอยากให้หลายฝ่ายออกมาพูดเหมือนกันนายแพทย์ที่ที่พูดต้องกล้าที่จะพูดครับ วันนี้จะไปเกรงกลัวนายกรัฐมนตรีไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวก็ถูกไล่ไป อย่าไปกลัวครับ ยศพลเอกก็อย่าไปกลัวฮะ ไม่จำเป็น มันจะปล่อยให้คนไทยล้มตายได้ไงมันไม่ได้ไม่ได้คือ มันจะเจตนาด้วยหรือไม่เจตนาเราก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่จะเอาการเมืองผสมยังไงก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆก็คือว่า ชีวิตคนไทยมันจะต้องมีความปลอดภัย นะฮะ มันจะต้องมีแผนการ มันจะต้องระบบขั้นตอนตามระเบียบราชการให้มากผมพูดทุกวันวันนี้ ระเบียบขั้นตอนราชการยิ่งเข้ม ยิ่งบริการน้อยในภาวะวิกฤต แทนที่จะบริการให้มาก นะครับลดขั้นตอนให้มาก เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แต่ในยุครัฐบาลนี้พอวิกฤตขั้นตอนมากยุ่งยากมาก เพิ่มขั้นตอนการบริการ ผลักภาระให้กับประชาชน มันใช่หรือครับ อันนี้ไม่ใช่ใส่ความนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมยกตัวอย่างกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างที่มันเห็นชัดๆและคุณปฏิเสธไม่ได้ รับบัตรคิววันละห้าบัตรวันละห้าคิวจดทะเบียนเนี่ยจังหวัดทั้งจังหวัด ผมยกตัวอย่างปทุมธานีเนี่ยเพราะนี่สัมผัสด้วยตนเองเห็นเนี่ย ห้าคิว ไปรอตั้งแต่ตีสามตีสี่ตีห้าเพื่อรอคิว แต่ได้แค่ห้าคิวที่เหลือไล่กลับ ท่านคิดดูดิครับ มันไม่ได้ต่างอะไรกับระบบวัคซีนเลยครับ นะไม่ได้ต่างอะไรกับระบบวัคซีน เพราะฉะนั้นผมว่าพลเอกประยุทธ์ครับ ลองไปทบทวน เหมือนที่หลายๆฝ่ายเขาติดติงมาหน่อยดีครับ นะเรื่องระบบขั้นตอนของคุณเนี่ยวัคซีนวันนี้ผมบอกได้เลยครับใครก็ได้ที่มีโอกาสอยากจะฉีดฉีดเข้าไปเลย เพราะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อย่าว่าแต่สิบแปดเลยนะครับต่ำกว่าสิบแปดก็ติดเชื้อได้ ยิ่งต่ำกว่าสิบแปดก็ยิ่งเสี่ยงนะครับวุฒิภาวะเขายิ่งน้อยยิ่งเด็กๆอย่างเงี้ย หรือมันเป็นเพราะอะไรคุณลองชี้แจงแล้วฉีดแล้วมันจะมีอาการยังไงมันจะมีเอฟเฟกต์มันจะมีผลต่อเด็กยังไงคุณก็ชี้แจงสิครับ ถ้าคุณไม่ชี้แจงทำไมคุณไม่ฉีดให้เขา เด็กก็เดินเด็กก็กินเด็กก็นอนเด็กก็เที่ยว เด็กก็ไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น แต่คุณบอกว่า อย่าอย่าเพิ่งฉีด ไหนฉีดผู้ใหญ่ก่อนฉีดห้าสิบเก้าขึ้นก่อน พูดตรงๆนะครับบรรดาคนที่อายุต่ำกว่าห้าสิบเก้าที่มีโอกาสมีบุญวาสนาได้ฉีดบ้างเนี่ยนะพูดง่ายๆก็พยายามที่จะดิ้นรนฉีดกันจึงได้ฉีดนะครับ นะอย่างชิโนฟาร์มออกมาก็ยังมีโอกาส นะคนงานอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคนงานบริษัทเขาก็ซื้อไปแล้วก็เอาไปฉีด ก็ทำไปครับ อันนี้นายแพทย์นิธิบอกว่าเนี่ยกำลังจะหาทางว่างานนี้ต้องคุยกับรัฐบาล ผมเชียร์ครับ คงไม่มีใครกล้าคุยกับประยุทธ์จันทร์โอชาแบบตรงไปตรงมาเหมือนกับราชวิทยาลัยนะครับ ผมเชื่อว่าศักยภาพของราชวิทยาลัย นะครับ นะของฝ่ายหญิงเนี่ย จะต้องมีศักยภาพคุยกับคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาและเขาต้องเชื่อครับ ไม่เชื่อก็ <laughs> ก็ออกไป นะครับอย่าไปอยู่เป็นนายกเลยครับ นะท่านบอกว่าคงต้องคุยกับรัฐบาลให้ชัดๆแล้วล่ะ อันนี้แสดงว่ามันทนไม่ไหวจริงๆ อัดอั้นกัน นะครับแต่ว่าคนอื่นพูดอาจจะไม่มีแรง นะครับกระทบหรือว่าไม่มีเสียงพอแต่ถ้าราชวิไลพูดนะครับอย่างชิโนฟาร์มเช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าถ้าไม่ใช่ราชวิทยาลัยนะครับ นะถ้าไม่ใช่ราชวิทยาลัยนะครับ ป่านนี้คนไทยก็ยังไม่มีโอกาสได้ดมชิโนฟาร์มหรอกครับ ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆฮะ ผมอยากให้ราชวิทยาลัยเนี่ยนะครับผลักดันวัคซีนยี่ห้ออื่นๆด้วยนะครับไม่โมเดอร์นาไฟเซอร์ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเอาละครับใครนำเข้าก็นำเข้ามา ขอให้คนไทยมีโอกาสได้ฉีดครับจะไปรอคนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีทางรออนุทินไม่มีทางนะครับ นะฮะ ไม่มีทางมันก็จะเป็นอย่างที่มันเป็นนี่แหละครับมันก็เป็นไปได้อย่างที่มันเป็นเท่านั้นเองเท่าที่เห็นแล้วนี่นะครับ ไม่มีโอกาสฮะ ไม่มีโอกาสจริงๆนะครับนี่ขออนุญาตในแพทย์นิธิหน่อยนะครับผมว่าท่าน ท่านผลักดันเรื่องนี้หน่อยเห็นบอกว่ากำลังจะคุยกับอออย บอกว่าชิโนฟาร์มขอฉีดให้กับ เด็กอายุสิบแปดขึ้นไปด้วย เห็นว่างั้นนะครับ ก็แน่นอนครับผมว่าจะต้องเป็นหัวหอกแล้ว นะราชวิไลคงต้องเป็นหัวหอกเรื่องวัคซีนครับ อย่างน้อยผมเชื่อว่ามีศักยภาพ และประยุทธ์ก็เกรงใจอนุทินก็เกรงใจครับ ขนาดเขาเอาชิโนฟาร์มเข้ามาอนุทินยัง ตัวเองไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาเลยไปร่วมแถลงข่าวกับเขาด้วย อนุทินน่ะ <laughs> เป็นผมนี่อาย ไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกที่ไหนหรอกครับไม่กล้าไปแถลงข่าวร่วมกับเขาหรอก นะราชวิไลเขานำเข้าชิโนฟาร์มไปแถลงด้วย ทำไมคุณไม่เอาเข้าแล้วครับ คนไทยเขาร้องหา เขาพยายามเรียกร้อง ทำไม่ได้ทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะครับแล้วเขาเข้าแต่ชิโนแวคเขาถึงถามว่าทำไมนักหนาเลยครับ ถึงจะเอาชิโนแวคไปฉีดให้คนไทยทำไมถึงเชียร์กันนักหนาแล้วไอ้ชิโนแวคเนี่ย ไอ้ที่ที่เขาอยากได้ไม่เอามา ไอ้ที่คนไทยเขาไม่อยากฉีดนะดันไปเชียร์ ทั่วโลก เขาเขี่ยทิ้ง เขามองไม่มีราคาแต่ประเทศไทยราคาชั้นหนึ่ง แอสตราเซเนกาบอกเป็นวัคซีนอะไร วัคซีนแห่งชาติ และไอ้ชิโนแวคมันเป็นวัคซีนแห่งอะไรล่ะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่ มันจะต้องพูดกันนะผู้ชมครับผมว่ายังมีความลับอีกเยอะแยะมากมายที่รัฐบาลนี้ไม่ได้บอกประชาชนนะครับ เยอะมากผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ และความลับก็จะถูกเปิดเผยไปเรื่อยๆเรื่อยๆและสุดท้ายนะครับ พอมันติดเข้ามากๆมันก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เอากลายเป็นว่าเอาไม่รู้จะทำยังไงเอา ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เพราะคุณล้มเหลวมาตั้งแต่การวางแผนตั้งแต่ผมมองว่าเรื่องนี้ผิด รัฐบาลนี้ผิดตั้งแต่วางแผนแต่แรกวันนี้จึงเกิดการล้มตายผมขอกล่าวหานะครับ ผมขอกล่าวหาอย่างนี้จริงๆถ้าคุณไม่วางแผนผิดแต่แรกเป็นรัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์ เป็นรัฐบาลที่มองหัวประชาชน เป็นรัฐบาลที่ไม่มองว่าโอ้ยคนไทยยังไงก็ได้เนี่ยนะ นะ เหตุการณ์วันนี้จะไม่เกิดขึ้น ไม่เกิดขึ้นถึงขนาดนี้ ไม่เกิดขึ้นถึงขนาดนี้ เห็นข่าวล้มตายในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ เมื่อเช้าดูคุณยายท่านหนึ่ง ก็เสียชีวิต ใช่ไหมฮะ ลูกเขาก็ร้องห่มร้องไห้ และไม่กี่วันด้วย เขาที่ผ่านมาเขาพยายามจะติดต่อให้มาตรวจก็ไม่ตรวจ นะพอไปโรงพยาบาลบอกต้องไปตรวจมาก่อนแต่เขาเรียกมาตรวจก็ไม่ตรวจ จะเข้าโรงพยาบาลอาการยังไงเขาวันนี้แทบจะไม่ต้องตรวจละอาการโควิดเนี่ยมันที่เป็นที่ประจักษ์ว่าอาการหนึ่ง สอง สามนี่เป็นโควิดเนี่ยคุณต้องรีบตรวจแต่บอกว่าจะรีบตรวจจะรีบตรวจแต่สุดท้ายที่ผลที่ออกมาคือไม่ได้รีบตรวจ เพราะมันมีขีดจำกัด เรื่องเตียง เรื่องบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเขาเหนื่อย ทำไมคุณให้เขาเหนื่อยถึงขนาดนี้ล่ะครับ เอาละโยมครับวันนี้ขออนุญาตพูดเพียงแค่นี้ก็อัดอั้นพอสมควรนะครับอัดอั้นพอสมควรพรุ่งนี้ แน่นอนครับม็อบเขาไม่กลัวหรอกนะม็อบ เขาก็คงต้องไล่นั่นแหละครับเอาเถอะไล่ไปไม่ไปเขาก็ไล่ครับ นะก็ต้องไล่ฮะจากนี้คนไทยก็เชื่อว่าจะ ลุกกันมากขึ้น และโอกาสติดเชื้อผมไม่เชื่อว่าจะอยู่ที่ สองหมื่น อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้มันก็ปาไปหลายเท่าแล้วล่ะผมมองอย่างนั้นนะ แต่มันเป็นตัวเลขที่มันไม่เป็นทางการ คือตัวเลขคนตายคนเจ็บคนป่วยหนึ่งตรวจยังไม่เจอยังมีอีกเยอะ นะตรวจเองยังไม่เข้าระบบก็มีอีกเยอะไม่ได้ขึ้นทะเบียนที่แจ้งมาแต่ละวันบอกว่า สองหมื่น กว่า สองหมื่น กว่าเนี่ยแม้กระทั่งการเสียชีวิตเนี่ยที่มันยังไม่ได้ผ่านระบบ การตรวจตามขั้นตอนของรัฐบาล ก็ไม่ได้อยู่ใน รายชื่อที่ประกาศให้ประชาชนได้ทราบหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จึงมีความเสี่ยงอย่างสูงแต่ก็ไม่อยากให้ตกใจนะครับ ต้องมีสติท่านผู้ชมครับต้องอยู่อย่างมีสติเมื่อรัฐบาลล้มเหลวเรายิ่งต้องมีสติ นะเมื่อเจอรัฐบาลล้มเหลวรัฐบาลบางคนเรียกว่ารัฐบาลเฮงซวยเลย ประชาชนก็ยิ่งจะต้องมีสติฮะ นะเพราะมิฉะนั้นแล้ว เราก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงผมพูดตรงๆนะครับวันนี้เนี่ยขนาดอยู่กับบ้านยังติดเชื้อท่านคิดดูดิ นะหลายคนอ่ะติดอยู่กับบ้านก็ติดเชื้อแล้วเอามันยังไงกันแน่เนี่ย เออ นั่นแสดงว่า มันเป็นภัยที่ใกล้ถึงตัวทุกคน หลายคนบอกวันนี้ถึงคราวที่ต้องตุนอาหารแล้วหรือยังบอกอย่าเลยนะครับยิ่งตุนน่ะไอ้เจ้าสัวมันยิ่งรวย อย่าครับถ้าแต่คนเริ่มตุนไอ้คนอื่นก็จะเริ่มตุน คนที่ตุนก็คือเจ้าสัวครับ คนดีใจก็น่าจะเป็นรัฐบาลส่วนหนึ่งแล้วครับ <laughs> นะฮะฝากหน่อยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ช่วงนี้ไปหดหัวเต่าอยู่ที่ไหนล่ะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์นิธิออกมา ติงถึงขนาดนี้แสดงว่าเขาทนไม่ไหวจริงๆนะครับ บอกว่าทุกอย่าง เกิดจากการวางแผนที่ผิดพลาด และยังไม่ปรับด้วย ปัญหาคือยังไม่ปรับกัดกระดุมเม็ดแรกผิดแล้วยังกัดต่อไปเรื่อยๆนะครับหวังว่ากระดุมเม็ดที่สอง สาม สี่มันจะดีขึ้นมันเป็นไปไม่ได้พลเอกประยุทธ์ ต้องเริ่มไปกลัดกระดุมใหม่ แม้มันจะเสียเวลาสักนิดต้องเริ่มที่การกลัดกระดุมใหม่และเรียงให้ถูกทางครับ นะฮะ ความเป็นทหารนะครับ พอขึ้นยศพันเอกเนี่ยการทำงานก็น้อยลงแล้วครับเซ็นตามในร้อยในพัน ยิ่งเป็นนายพลเอกเนี่ยครับ ผมว่าแทบจะไม่ต้องอ่านอะไรเลยซ้ำไปเสนอมาก็เซ็นนะครับเพราะฉะนั้นมาบริหารบ้านเมืองมันไม่ใช่ครับท่านต้องลงรายละเอียด จะไป work from home กลัวตายอยู่ที่บ้านไม่ได้ครับ ขณะเขาแซวว่าถ้าเป็นผมเนี่ยนะคุณทักษิณชินวัตรแซวอ่ะน่าจะใส่ชุด พี พี อี ลงไปคลุกแล้วประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีทางแล้วครับ บอกเอ้ยผู้นำจะต้องนั่งสั่งชี้นิ้ว ก็แค่นั้นแหละครับ บ้านเมืองถึงเป็นอย่างนี้ ครับก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับรวมถึงตัวเองด้วย <laughs> ออกมาพูดเปล่าๆเปล่าๆเนี่ยรายการตรงไปตรงมารายการตรงไปกำลังคิดอยู่ว่าบรรดาบรรดาที่ท่านทั้งหลายที่มาร่วมจัดรายการตอนนี้ก็ลดน้อยหายลงเนื่องจากว่าแต่ละคนก็กักอยู่ที่บ้านกันหมด กักอยู่ที่บ้านกันหมด ก็เลยหาวิธีคิดว่าเอาละจากนี้ไปเราอาจจะต้องใช้วิธีการซูม นะครับแม้จะไม่มีความเข้มข้น ก็อาจจะอยู่ที่คนละที่จัดรายการกันเอา อย่างน้อยก็เป็นช่องทางหนึ่ง เป็นสถานีหนึ่ง ที่เราจะไม่ยอมหดหัวให้กับผู้สืบทอดอำนาจ เราจะไม่ก้มให้กับผู้สืบทอดอำนาจ เราจะไม่หดหัวให้กับประยุทธ์จันทร์โอชา ตราบใดที่ประยุทธ์จันทร์โอชายังบริหารงานที่มันเป็นอย่างนี้อยู่ เราก็ไม่หยุดที่จะพูด นะครับ คนอื่นไม่กล้าพูดผมก็จะพูด แต่ทุกอย่างที่ผมพูดไม่ได้เพื่อใครครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง ผมเกี่ยวโดยตรงคือพี่น้องประชาชนครับ เราเป็นคนไทยคนหนึ่งนะผู้ชมครับ เราจะเห็นพี่น้องเราล้มตายกันแต่ละวันตายเป็นเบือก็ว่าได้นะครับ อุบัติเหตุ สามวันห้าวันเสียชีวิตร้อยสองร้อยยังยังโอ้โหร้องโอ้กันแล้ว วันนี้เสียชีวิตเนี่ยรายวันวันละร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบอะไรก็แล้วแต่นะ เราทนเห็นสิ่งเหล่านี้เพราะความล้มเหลวในการบริหารรัฐบาลเราคงอยู่ไม่ได้ที่จะไม่พูดอะไรเลย นะครับมันก็ต้องพูดกันอย่างนี้แหละครับ ส่วนท่านผู้ชมจะเห็นด้วยหรือไม่ จะมีความเห็นแย้งอย่างไรไม่มีปัญหาครับเพราะเราเป็นประชาธิปไตย ผมก็คิด ผมก็พูด ตามที่ผมได้ เห็น ได้อ่านได้ติดตามข้อมูล นะครับได้ประสบ ก็พูดตามนี้ครับส่วนท่านผู้ชมจะคิดอย่างไรเชื่ออย่างไรแล้วแต่ท่าน นะครับแต่ว่าคำพูดของผมนั้นไม่ได้พูดคนเดียวแล้วครับท่านลองไปดูหลายคนพูดก็เหมือนกันครับ ขณะที่ หยิบมาเป็นพูดตัวนี้คือนายแพทย์นิธิมหานนท์เนี่ย ท่านก็คง มันทนไม่ไหวจริงๆอ่ะคนเราวันนี้นะฮะอย่าว่าแต่นายแพทย์นิธิแล้วกับใครก็ทนไม่ไหวฮะ แต่ปัญหาว่าไอ้สิ่งที่พูดมามันจะ มันจะไปถึงหูประยุทธ์ได้ขนาดไหนเพียงใดเท่านั้นเองครับและประยุทธ์จะกลัวหรือไม่เท่านั้นเองฮะจะเกรงใจบ้างไหม จะกล้าปฏิบัติตามเขาบ้างไหมหรือยัง เอาแบบที่ตัวเองทำนี่แหละนะทีมงานตัวเองทำเนี่ยคณะกรรมการตัวเองตั้งนี่แหละ นะคิดว่าดีที่สุดแล้วมันจะดีที่สุดได้ยังไงก็มันลามไปเรื่อยๆ แค่ฉีดวัคซีนยังไม่มีปัญญาฉีด ไฟเซอร์เข้ามาไปรอฉีดวันที่เก้านี่นะครับ ไปเพื่อรออะไร เอาเลขมงคลอันนี้ผมก็พูดมาหลายทีแล้ว พร้อมฉีดที่ไหนพร้อมก่อนฉีดก่อน เมื่อมันถึงแล้วพร้อมฉีด ไม่ต้องไปรอพร้อมกันทำไมล่ะครับความตายไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้รอเวลานี่ครับถูกไหมฮะ ก็ต้องพร้อมเลยกับรัฐบาลที่บริหารที่เอาใจเข้าไปถึงประชาชนความตายของประชาชนความเดือดร้อนของประชาชนต้องอย่างนั้นถึงจัดการทันที นะครับโควิดปล่อยไว้ไม่ได้แม้กระทั่งหนึ่งนาทีต้องรีบฉีดเขา อันนี้ครับที่คือการแก้ปัญหาอันไหนที่ไม่ได้วัคซีนจะเอายังไงเพราะวันนี้เรารู้โจทย์แล้วว่าการแก้ปัญหาคือต้องใช้วัคซีน ต้องเร็ว เพราะเชื้อมันแรง และต้องเป็นวัคซีนที่มียี่ห้อดีๆนะครับที่เขายอมรับการประชาชนอยากฉีด ไม่ใช่เอาวัคซีนอะไรมาก็ได้อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือโจทย์ที่มัน แคบมาก แต่ปัญหาคือทำไม่ได้ นะครับยังไม่พอเอาขั้นตอนโอ้โหนะครับมาเป็นตัวสกัดถ่วงเวลาให้ตัวเองอยู่ยาว น่าเกลียดครับน่าเกลียดมาก น่าเกลียดมาก นะ หลายคนบอกว่ารัฐบาลเลวมาก ก็แล้วแต่คนจะพูด บางคนบอกรัฐบาลแย่มาก บางคนรัฐบาลเฮงซวย <laughs> แต่ที่แน่วันนี้คำพูดผมก็คือมันทนไม่ไหวจริงๆครับเอาละครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับก็หลายคนนะครับสวัสดีเข้ามานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับในกรุณากดไลค์กดแชร์กันแล้วแต่ท่านนะครับถ้าเห็นรายการที่เป็นประโยชน์ก็แชร์กันไปอย่างน้อยๆนะครับเสียงที่เราพูดจะได้ดังขึ้น นะจะได้ดังขึ้นแล้วก็เป็นการช่วยประชาชนทุกคนด้วยนะครับ ครับขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ จงอยู่อย่างมีสติครับ และต้องใช้ปัญญาแล้วล่ะ นะครับสติอย่างเดียวไม่พอฮะต้องใช้ปัญญาด้วยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ